กราบสบายดีสวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าเนาะมื้อนี้บ่าวพรก็สิไปอันงานศพหรือว่าไปปลงศพเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าหมู่บ้านบ่าวพรมีคนเสียชีวิตเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังแห่ศพไปป่าช้าท่านผู้ชม อันนี้ท่านผู้ชมเฮือนคนที่เสียก็อยู่ทางด้านหน้าของบ่าวพรนี่แหละ ซึ่งก็บ่ไกลจากเฮือนบ่าวพรเนาะประมาณจัก 600-700 เมตรเนาะท่านผู้ชม ผู้แรกก็สิอันขนใส่รถแล้วก็ไปป่าช้าเนาะท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้ก็กำลังย่างไปป่าช้าเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าสิไปส่งสการคนที่เสียแล้วท่านผู้ชมซึ่งป่าช้ากับหมู่บ้านก็ค่อนข้างจะไกลกันอยู่ท่านผู้ชมประมาณจัก 600-700 เมตรนะท่านผู้ชมก็สิมีคนขี่มอเตอร์ไซค์แหน่ขี่รถอีแต๊กแหน่นะท่านผู้ชมบางคนก็ย่างเนาะบางคนก็บ่อยากย่างก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ ซึ่งก็ยังอีกประมาณ500 เมตรนะท่านผู้ชมจากนี่ไปป่าช้าเนาะ
ได้
จั่งได้ ตอนนี้บ่าวพรย่างอยู่ตามหลังสุดเนาะซึ่งเป็นบรรยากาศแดดแดดนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวห้วยฮะ
ซึ่งบ่อนนี้ก็สิเป็นป่ายูคาเนาะป่ายูคากำลังใหญ่ หลังจากเอาเข้ามาตอนแรกนะท่านผู้ชม เฮาก็หักไม้ เพื่อไปอันผสมประสานในบ่อนเพิ่นจูดเนาะท่านผู้ชม ก็สิเป็นไม้ตายไม้ดิบนำ ตอนนี้ก็มาถึงป่าช้าแล้วท่านผู้ชม อยู่ทางด้านหน้านี่สิเป็นเขตป่าช้าแล้วเนาะ เข้าไปลึกๆอีกก็สิเป็นบ่อนจูดคนที่เสียเนาะท่านผู้ชม ซึ่งชาวบ้านก็ค่อนข้างจะหลายเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงแบบว่าบ่ได้มีเวียกเฮ็ดงานอิหยังเลยเนาะ เกี่ยวข้าวกันแล้วเลย ชาวบ้านก็ค่อนข้างจะหลายเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ย่างเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆท่านผู้ชม ซึ่งแต่ละคนก็ต้องถือไม้ตายแล้วก็ไม้เป็นนะท่านผู้ชม เป็นพิธีเนาะ พิธีแบบว่าเพื่อจะนำมันไม้ตายไม้เป็นตัวนี้เนี่ยไปวางในกองโลงหรือว่าในกองพื้นที่จะจูดนะท่านผู้ชม แต่ละคนก็ต้องถือ เวลาพระเทศน์ยาแล้วก็สิทำการแต่ละคนก็สิไปวางไว้นะท่านผู้ชม วางไว้ในข้างกองพื้นหรือว่าในข้างโลงนั่นแหละ
คนอันแบบกระแตกกระแตก
ขนาดหน้าโน่นก็ยังบ่บุก
จุค่อยนี่จังว่าเปลี่ยนแปลงลาย
ไผอีกเลย
จะไปจะตายทางหลังมันแค่แล้วว่ากี้แล้วว่า
มันหักกะโลมาในนั่นเองฮะ
ซึ่งรถคนนี้ก็เป็นรถบริการโลงศพนะท่านผู้ชม แต่ว่าแก่โลงศพมาฮอดป่าช้าเนาะ ซึ่งก็เสียค่าโลงค่าหยังให้เพิ่นนั่นแหละท่านผู้ชม ตอนนี้เพิ่นกำลังจะถอยออกเนาะ ซึ่งก็วางโลงศพใส่กองพื้นแล้ว ตอนนี้พระก็สวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ชาวบ้านก็ถือไม้ตายกับไม้เป็นในกำมือแต่ละคนแต่ละคนเนาะ เพื่อไปวางในกองพื้นในกองที่จะจูดนั่นแหละท่านผู้ชม ตอนนี้ก็กำลังย่างเข้าไปเนาะ บางคนก็วางแล้วก็นั่งอยู่ บางคนก็ยังบ่ทันวางนะท่านผู้ชม ซึ่งก็เตรียมจะจูดเนาะ
มีสายเข้าไว้แอ มีสายเข้า
เด้อไปเด้อ
มาซุนไม่ออกได้หายอ่ะ แต่กูไอ้มาซุนไม่ออกเพื่อนอ่ะ สิออกทางนี้
เกิดสวรรค์ชั้นฟ้าไปแล้ว ทางตรงนี้
ไปไหน
บ่ได้แต่ตับติด บ่ได้แต่ตับนะ
มันจะจุดธรรมดา
ตอนนี้ ลูกและหลานของคนที่เสียไปนี่ก็กำลังถ่ายรูปไปที่ระลึกนะท่านผู้ชมเพื่อจะเก็บไว้เนาะ
บอกเจ้าแล้ว ให้เจ้าเอาแต่ให้จงแต่คันในเพิ่น
ตอนนี้ก็ทำการจะจูดแล้วท่านผู้ชมซึ่งคนที่บริการโรงก็เก็บเครื่องเก็บของนะท่านผู้ชมเก็บเมื่อคือเก่าแล้วท่านผู้ชม พวกผ้าปูแบบนี้แล้วก็พวกตั้งอันนี้นะท่านผู้ชมเก็บเมื่อคือเก่า แล้วก็สิทำการ จูดเนาะหลังจากเก็บเสร็จสิ้นแล้ว
ในปีนี้ละเราโชว์เรา
โอ้ยอยู่ในวัด
เราไป
โอ้แต่ปีกายนี่บ่ได้ฮะ ปีกายนี่อันนี้แหละพอดชูถ่ายกูแน่
ถึงแล้วบอกใครเรียกเอ้ย
บ่ว่างานศพงานใดนะท่านผู้ชมชาวบ้านนี่ก็จ้องเบิ่งแต่เลขเนาะบางคนก็ว่าเบิ่งแล้วบ่มักพร้าวที่อันอยู่ในโลงนะท่านผู้ชมเพื่อจะมีเลขปรากฏขึ้น บางคนก็ เชื่อในเลขเรื่องเลขเรื่องเบอร์นะท่านผู้ชมแต่สำหรับบ่าวพรบ่ค่อยมักลิ้นเลขลิ้นเบอร์เนาะ บ่ค่อยลิ้นเลยนะท่านผู้ชมหลายๆคนมี FC หลายๆคนบอกว่าบ่าวพร เลขสิออกนั่นออกนี่ซื้อเด้อคือบ่าวพรบ่มักลิ้นเลขลิ้นเบอร์ลิ้นหวยลิ้นต่างๆนะท่านผู้ชมเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะบ่าวพรก็ สิบ่ได้พาท่านผู้ชมเบิ่งตอนจูดเนาะซึ่งบ่าวพรก็สิกลับเมือแล้วท่านผู้ชม เอาไว้คลิปหน้ามาพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปแล้วบ๊ายบาย